ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับคลิปนี้นะครับก็มาเจอกับรถพ่วงนี่นะครับรถพ่วงเนาะ ครับผมหรือรถพ่วงนะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับผมน่าน่าจะเป็นสีเขียวมิ้นท์เนาะ นะครับ วันนี้ก็จะพาออกมาวิ่งงานนะครับผมมาดูว่าอ่ามันจะวิ่งได้ไหมนะครับอ่าพ่วงจะหลุดไหมนะครับนี่นะครับพ่วง นะครับเขาว่ามันจะหลุดเนาะเวลาวิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็เลยจะเอามาวิ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับแต่งสวยนะครับแต่งสวยนะครับก็มีอ่าไฟนะครับ กระจกนาซาแล้วก็เสาธงแต่งบังฝุ่นด้วยนะครับนี่นะครับบังฝุ่น ก็ประมาณนี้นะครับผมไป นะครับก็ไปกันเลยนะครับผมอ่าอะไร นะครับ ไปแล้วนะครับผม ไปครับเรื่อยๆนะครับผม เอาละครับไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่หลุดนะครับเออ อ่ะนะครับก็มาถึง บ่อหน้าดินของเราแล้วนะครับนี่นะครับรถแมคโครเราก็จอด จอดรอเลยนะครับผม ถึงหน้าดินเราแล้วนะครับอ่าหน้าหน้าบ่อเนาะหน้าบ่อนะครับ นี่นะครับ จอดเทียบท่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตักใส่แม่มันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยตักใส่ลูกนะครับ นี่นะครับรถแมคโครเราก็คันเดิมนะครับ คันเล็กนะครับเดี๋ยวจะพัฒนาเป็นคันใหญ่อยู่นะครับผมเออเนาะแล้วก็เจ้าเทเลอร์นะครับผม เราก็ตักใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ อย่างที่บอกนะครับ รถแมคโครเราอาจจะคันเล็กนิดนึงนะครับ นะครับตักไปเรื่อยๆนะครับ ตักไปนะครับผมเออ นี่นะครับจนกว่าจะเต็มกล่องเนาะ เต็มเต็มคำไปเลย อันนี้ก็ดินเราเยอะนะครับผม เต็มแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ลูบนิดนึงนะครับผมเออ กองเต็มกองนะครับผม เออ นะครับอันนี้ก็เต็มกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับ สำหรับตัวแม่นะครับเออส่วนตัวลูกนะครับนี่เหลือตัวลูกนะครับเราก็จะเอามาตักใส่ตัวลูกด้วยนะครับผม ไปนะครับตักใส่ตัวลูกกันนะครับ ตักไปตักไปนะครับผม ตักเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จนกว่าจะเต็มกล่องนะครับผม ไมโครเราเล็กนะครับแขนก็สั้น เออทั้งเล็กทั้งสั้นนะครับไมโคร เดี๋ยวค่อยซื้อมาใหม่นะครับผมเออใช้งานตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ไปก่อนนะครับผม เล่นได้เหมือนกันนะครับตักได้เหมือนกันนะครับตัวเล็กของเรา ก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้เลยครับผม เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกพ่วงเนาะ เรียบร้อยนะครับผมเออ นี่นะครับสำหรับลูกพ่วงก็เต็มนะครับแม่นะครับก็เต็มนะครับผมเออนี่นะครับ ทั้งลูกทั้งแม่นะครับเต็มแล้วนะครับผม ก็โอเคนะครับออกเดินทางกันนะครับ มาดูว่า ชุดลูกพ่วงนะครับ นี่ จะหลุดไหมนะครับผมไปนะครับ ไป นะครับผมไปแล้วนะครับ รถรถหนักครับรถรถหนักวิ่งยากนะครับผมเออ ไปครับผม นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่พ่วงไม่หลุดนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยพ่วงก็ไม่หลุดนะครับผมเออ ไอ้ นี่ครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหรถหนักครับผมเออรถหนักรถหนัก เออ ไปแล้วนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ โอ้โห โคตรหนักนะครับรถหนักรถหนัก ครับผมนี่ถึงทางโค้งแล้วนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับขึ้นได้ไหม ครับเอาเลขเลยนะครับผม โอ้โหพ่วงหลังก็ยังไม่หลุดนะครับผมเป็นไงสุดยอดนะครับ นี่นะครับเรื่อยๆนะครับผมเออ อ่ะโอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็โอเคขอบคุณและสวัสดีครับ